ขั้นตอนการเดินทางไปธรรมปฐวี จังหวัดเพชรบุรีด้วยตัวเองค่ะ เริ่มแรกเดินทางไปสายใต้ใหม่บรมราชชนนีด้วยตัวเองนะคะ อย่างของเราขึ้น ห้าหนึ่งหนึ่ง หน้าพาราเดียมค่ะ รถมาลงตรงปั๊มน้ำมันซึ่งสามารถเดินเชื่อมไปจุดจอดรถตู้ เราเลือกขึ้นสายนี้ค่ะ กรุงเทพเพชรบุรี ค่าโดยสารอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ นั่งรถ สอง ชั่วโมง ขอลงที่บิ๊กซีเพชรบุรีค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปหาอะไรทานถามคิวรถตู้ก่อนนะคะ ถามพี่เขาว่าจะไปเขาลูกช้างรถออกกี่โมง หรือโทรสอบถามที่เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า สอง หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า สอง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ปกติรถออกทุกชั่วโมงนะ แต่บางครั้งเขาก็ข้าม เพราะฉะนั้นโทรไปถามก่อนค่ะ โทรไปจองรอบรถก่อน ขึ้นรถแล้วบอกว่าขอลงที่โรงเรียนยางชุมค่ะ นั่งรถประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนจะมีป้ายบอกทางไปศูนย์ปฏิบัติธรรม ธรรมปฐวีค่ะ จากป้ายนี้ก็ประมาณอีก สอง กิโลเมตร ก็จะถึงศูนย์ปฏิบัติธรรมค่ะ สามารถเดินไปหรือว่าถ้าเจอชาวบ้านก็ขอโบกรถให้ไปส่งค่ะ เพราะว่าทางนี้หมาเฝ้าสวนเยอะมากค่ะ ถึงที่ศูนย์แล้วก็ทำการลงทะเบียนตามที่เพื่อนๆทราบกันนะคะ ตอนนี้ธรรมปฐวีมีอาคารเรือนพักทำเสร็จใหม่แล้วค่ะ ห้องดีมาก สุขภัณฑ์ใหม่หมด ฟาซิลิตี้ครบครันค่ะ แต่ห้องปฏิบัติรวมยังใช้ที่เดิมอยู่นะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ